เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีกแล้วนะผมก็อยู่กับรายการ ViPiTa นะครับผมก็อยู่ผมนับคุณพิมพ์ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เราอยู่เกมโรนินที่เราไม่ได้เล่น เราไม่ได้ลงช่องมานานมากเลยนะครับผม แต่ถ้าถามว่าเล่นไหมก็นานๆเล่นทีนะก็ช่วงนี้แบบว่าติดเกมอื่นอยู่ <laughs> ก็ เออนะนะ ก็เออ อัปเดตมาใหม่นี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเลยโอ้โหเอ้ยเราสามารถสร้างชุดได้แล้ว ซึ่ง สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงนะผมแล้วหลายคนอาจจะรู้แล้วก็คือเรามีสองตัวละครแล้วเรามีทาโมเอะกับเคนจิตัวละครหลักของเรานะผมก็ เพิ่งจะรู้นะว่าชื่อเคนจิเออตัวละครเรามีชื่อด้วย ก็ อันที่จริงมันก็อัปเดตมาได้นานสักพักแล้วแหละนะแต่ก็ เพิ่งจะมา ให้ได้ดูกันนะครับผมโอ้เรามีกล่องด้วย เปิดสักหน่อยเปิดเล่นโอ้ได้อะไรก็ไม่รู้ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้เอ้ยอะไรอะอัปเดต ผมเพิ่งทำการอัปเดตใหม่เมื่อกี้นี่เลยนี่คืออะไรเนี่ย ครบรอบปีแรก การเลือกเกาะ epic เอาเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิโอ้เช็ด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 เราไปซื้อเราไปซื้อไม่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  ไม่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  <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค อะไรเนี่ยโอ้เลือกรับเกาะ epic หนึ่งชิ้น ส่วนนี้ก็เลือกรับแหวน epic เอออะไรอะ แปดร้อยบาทโอ้กล่อง แสงจันทร์โอ้โหว้าว คริสต์มาส แล้วก็มีแก่นเกินอะไรเพียบแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะ เออซึ่งโอ้ อันของฟรี โอเคเอามา ก็ เออ โอ้เปลี่ยนไปหลายอย่างเลยนะเนี่ย อันที่จริงผมก็นานๆแบบนานๆเล่นทีนะโอ้ของซื้อของขายเพียบ เอาไว้ก่อน เอออ๋อแล้วก็มีการเติมเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่นี้ดิ การเติมโอเค อันนี้นี่นี่นี่พงโสดานี่เออนี่ เติมร้อยห้าสิบเพื่อแบบโอ้สิทธิพิเศษเพียบเลยซึ่ง <laughs> ผมไม่มีตังค์เติมแน่นอน โอ้ ได้เลยมาถึงก็ได้เลย แล้วก็มีคอลเลกชันของสะสมด้วยนะผมซึ่ง เออเป็นแก่นแก่นอะไรวะ เอาได้ตังค์ได้กุญแจ เหมือนจะเป็น เออ อ๋อ โอเค เมื่อเราได้รับไอเทมใหม่เราก็จะได้รางวัลนะผมเป็นเหมือนของสะสมแล้วก็แบบ โอ้ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่เลยนั่นนะโอ้ นี่ไงอุปกรณ์ โอ้ชั้นยอดเรามีแบบ ยี่สิบห้าครบสามสิบเลย หายากนี่แบบ โอ้อ๋อมันเหมือนแบบเป็น ของสะสมของเรานะว่าเรามีอะไรมั่ง โอ้ระดับตำนานนี่ ระดับ <laughs> นี้มีแค่สี่ชิ้นเองเหรอ ก็ เออโอ้โหจะเล่นแบบ สุดยอดเลยก็ไม่รู้สิ <laughs> โอเคนะผมแล้วก็มีภารกิจประจำวันด้วยนะ ผมว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เราไปเล่นกันดีกว่านะผม อ๋อแน่นอนครับผมมีโล โหมดใหม่มาด้วย สองโหมด อันที่จริงมันก็โหมด เออ สองโหมดอะถูกแล้ว มันมีโหมด พี วี พี อยู่แต่เดี๋ยว ขอรับก่อน อ๋อ ดูสิเราได้อะไร โอเค เราจะยกตัวอย่างเช่นโหมดการต่อสู้กับยักษ์นะ ไม่รู้ดิผมเรียกงั้นอะ โอ้ แล้วก็กระบวนท่านี่มีแบบมาใหม่นี่เพียบเลยนะผมซึ่ง ถ้าว่างๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน โอเค โอเค เนี่ยกระบวนท่าเดียวตาย ออกจากกระตุกกระตุกหน่อยนะสำหรับผม เฮ้ย นักรบปีศาจขอแล้วกัน อือหือโอ้ย อืม ก็ยังโดนฟาดอยู่ได้ เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ดีเลยนะ ก็โหมดนี้นะผมผมไม่เคยได้แบบฝึกซ้อมเลยนะ โอ้ ก็ยังปัดป้องได้ขอบคุณ โอเค ได้เวลาแล้ว แล้วก็มีการชาร์จแล้วตี double คูณสองแบบ critical โอ้ย อือหือป้าเอ้ย เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นนะว่า ถ้าเราไม่ฆ่ามันให้ตายตอนที่มันแบบติดขี้อยู่ เราจะตีมันไม่เข้า โอ้โห งานหยาบเลยนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยติดพิษ ติดพิษ ติดพิษ เรียบร้อยแล้ว อือหือ เฮ้ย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 ปัดป้องไม่ได้ อือหืออะ อือหือ เรียบร้อย <laughs> ก็จะใส่ใจมากเลยนะผมกับคนที่ไม่ได้เล่นมานานแบบผมนะ นี่นี่ถือว่าไม่ใช่แบบ นั่นนะแบบผมแบบไม่ได้เล่นแบบจริง ๆ จังๆเลยนะ ผมแบบนานๆเล่นที แล้วนี่อะไรเนี่ย ดินแดนขวากหนามโอเค เราลองไปเล่นกันนะ โอเค เราลองไม่ใช้ option มันดู ดูด้วยว่าผมจะทำได้หรือเปล่า โอเค ก็ยังทำได้ เป็นอะไรที่ สุดยอด ก็ถือว่าดีแล้วนะ โอ้ย อือหือ <coughs> เรียบร้อยนะผม เราไม่ได้เล่นมานานก็ไม่ไหว โอเค แต่ก็นี่เป็นการสาธิตแบบขั้นต้นเลยนะผม นี่ของรางวัล โอ้โห ก็จะแบบสุดยอดเลยหลักแสน หลักล้าน แล้วก็หลัก โอ้สิบล้านเลย เออระดับห้าล้านดิ ระดับสิบล้านนะ โอ้ แล้วก็มีแบบคะแนนรายสัปดาห์ด้วยนะ <coughs> มันก็จะมีแบบ ไอ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรถ้วยรางวัลเนี่ย นี่อันนี้ก็จะแบบของรางวัลประจำวันนะครับผมสำหรับโหมด ขวากหนามเมื่อกี้นี้เลย โอเค เราได้ของสะสมอีกแล้วอะไรวะ อยากทำหนทางของคนโลภอะแต่ก็ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีหยก โอเค แล้วขอต้อนรับเข้าสู่โหมด พี วี พี อ๋อ นี่นี่ดูให้รู้นะครับผมว่าผมไม่ได้เล่นมานานแค่ไหน โอ้ระระดับดาบทอง เราไม่ <laughs> เรา เราสู้ไม่ไหว เอ้ย แต่ถ้าเป็นดาบทองนี่ลองท้าทายหน่อย ผมคิดว่าผมอาจจะไหวนะ แค่อาจจะนะ โอเค เราจะเอาทางด้านของ บ้าคลั่ง แล้วก็เซ แล้วก็การโจมตีถึงตาย มา ผมว่าผมจับทางได้อยู่นะ โหมดนี้ผมเคยฝึกเล่นแล้ว มาฟรี เฮ้ย แข็งแกร่งมาก เฮ้ย เออ โอ้โห เมื่อกี้เงียบไปนี่คือแบบใช้สมาธิมากๆเลย โอ้ยมันปัดได้ โอ้ย เอ้ย มันปัดได้ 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 ฮึบ โอ้ย เออ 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 เออเออเออแย่แล้ว แย่แล้ว เออ โอ้ย หูหืดขึ้นคอ <laughs> อู้หืดขึ้นคอเลยนะเนี่ย อู้ สุดยอด เยี่ยเมื่อกี้หืดขึ้นคอเลยอะแล้วถ้าแบบเป็นดาบคู่ เป็นแบบนี้แล้วผมจะไหวเหรอ <laughs> ดาบแดงว่ะโอ้ผมผมไม่น่าไหว ขอผ่าน ซึ่งเราก็สามารถเลือก ท้าทายคู่ต่อสู้ได้นะครับผมก็ ถือว่าเป็นโหมด พี วี พี ชั้นเยี่ยมเลยนะผมที่แบบทุกคนแบบนี่แบบ เรียกร้อง ซึ่งผมก็เรียกร้องอยู่เหมือนกัน เข้ามา อะไรวะ โอ้โห อู้โอ๊ตโอ้ตายแล้ว <laughs> เนี่ยครับผมศัตรูที่ง่ายนะครับผมก็จะแบบ ไม่มีความหมาย ซึ่งวันนี้จะมาตีคนง่ายๆกันดีกว่านะผมคนยากๆแบบเมื่อกี้แบบรอบแรกนี่แบบโอ้โห ใช่เล่นเลยนะ <laughs> เอ้ยมีซามูไรผู้ปิดหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองดูโอเคเราจะเอาทางด้านของไหลหลาก ม้วนต้วนแล้วก็ ไหลย้อนกลับ ดาบคู่ด้วย มาเลยเจ้านักรบ ใครไวใครได้ เฮ้ยแข็งแข็งแข็ง แข็งตรงไหน โอเคผมจะยื้อเวลาไว้ มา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 ป๊อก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 โอ้ไม่โดนครับไม่โดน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  เอ้ยเหมือนเราเล่นอยู่กับคนเลย โอเคโอเค เออเอ้า ปัดป้องก็ตาย เอ้ยผมมึงเคยทำนะเนี่ยปัดป้องแล้วตายเนี่ย โอ้ถ้าเทียบกับชีวิตจริงก็ดาบสะท้อน damage นะครับอืมตายเพราะ ความสะเพร่าของตัวเอง ซึ่งเราจะไม่ทำอย่างนั้นแน่เฮ้ยนี่ ผมขอแนะนำนินจาผู้หญิง ซามูไรหญิง ซามูไรหรือนินจาวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค แหม่ <coughs> แต่บอกตรงๆตอนที่ ผม เอ้ยอือหืออ้าวอุ๊ยอุ๊ยตายแล้วเขาจะตาย <laughs> อุ้ยขอโทษ ไม่เราจะต้องบูชา เอออึบอึบอึบ มาดิมาดิมาดิ มาสิจ้ะมาสิจ้ะ โอ้โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วแล้วเกือบง้างเกือบง้างดาบแล้วเมื่อกี้ เออเออเออเกือบง้างดาบแล้ว โอเคเราจะให้เขาถูกคอกตายนะครับผมมาดิ โอ้ยโอ้ย โอ้เรียบร้อย ข้าจะส่งความทุกข์ทรมาน เขาเรียกว่าอะไรวะสังเคราะห์โดยการ ทำให้หายเจ็บปวดนะครับผมวิธีซามูไรนี่แบบโหดร้ายมาก โอเคเราจะเอาแต้มไหนต่อดี เราจะแต้มสามเอ้ยเราสู้ได้ครั้งหนึ่งเองเหรอ โอ้ยนี่ชุดแบบ นั่นมากเลย โอ้ส่วนนี้ก็ของสีทองทั้งนั้นเลย โอเคผมตัดสินใจอะเราจะมาท้าทายกันท้าทายอำนาจมืดไง แหมก็แบบ อยากอยากเล่นอ่ะเออ โอเคเอา กันท่าไว้ก่อนเลยนะ เอากระบวนท่าเพิ่มขึ้นด้วยมา เดี๋ยวลาสู้กับตัวเองในเงาแล้ว โอเคเราจะประมาทไม่ได้ โอเค เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ก็ถือว่าเป็นการฝึกปัดป้องไปด้วยในตัวนะ โอเค โอเค เขาจะตาย ปล่อยเข้าไป ข้าจะให้เจ้าทนทุกข์กับความทรมานนั่นซะ คิโด มัน เอ้า ถูกไฟไหม้ตายไปแล้ว โอ้โอ้ นักรบแห่งไฟ โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะ อัปเดตล่าสุด ก็ โอ้ <laughs> แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งนะครับผมที่ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อัน อันนี้ นี่เลย โหมดนี้เลย ซึ่ง เออคลิปนี้จะเป็นคลิปยาวหน่อยนะ หรือ หรือเอาไงดีวะ ซึ่งมันมีการอัปเดตใหม่เป็นแท่นบูชายันฝันร้ายนะครับผม ซึ่งร้ายขนาดไหนก็ไม่รู้นะ ก็แบบการโจมตีป้องกันติดพิษหมดเลย การโจมตีแบบ โอ้สุดยอด มัน มัน มันเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรวะ การบูชาปีศาจนะ ซึ่งเราจะได้ของที่เราต้องการได้ก็เราก็ต้องเสีย ยอมแลกกับทักษะบางอย่างนะผม อย่างเช่นเนี่ย โจมตีหรือพลังกระบวนท่าของศัตรูเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะจัดการยากมาก การโจมตีของศัตรูทั้งหมดจะสร้างความเน่าเปื่อยก็แบบสามารถติดพิษได้แล้วก็แบบพอเต็มหลอดปุ๊บเราก็ตายเลย แต่เราก็ได้รางวัลทองเพิ่มขึ้นแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็อัตราการ drop วัตถุดิบนะ ก็จะเพิ่มขึ้นแบบ สองร้อยห้าสิบ เลย แล้วก็อัตราการ drop อุปกรณ์ก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ เอ่อ โบนัสแต้มด้วยนะ อีก เอ่อ ห้าร้อย เอ้ย ห้าพัน แต้มนะ นี่ซึ่งเราแบบเนี่ยบั่นทอนได้ เราจะไม่เอาอะไรเลย หรือจะเอาแบบแรกๆ อ่า ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ หรือจะเอานี้ เอ่อ ระดับสองก็ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับผม ระดับสามเป็นต้นไปเนี่ยนะครับผม การโจมตีของศัตรูทั้งหมดจะสร้างความเน่าเปื่อยก็อย่างที่บอก ซึ่งเราจะเล่นลองระดับห้าดูดีไหมนะ แต่ผมคิดว่าไว้คลิปหน้าดีกว่านะผม คลิปหน้า เดี๋ยวตัดจบแล้วนั่นต่อเลยดีกว่า โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะผมที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ เอ่อ อาจจะหายไปนานหรือหายไปสักแป๊บแป๊บหนึ่งนะผม แต่เดี๋ยวผมก็กลับมานะผม แล้วก็อยากให้เล่นเกมแล้วก็สามารถบอกกันได้นะ ในเกมคอมนี่อย่าหวัง แต่ถ้าแบบในเกมถือมือถือแบบนี้ก็ เออ <coughs> ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงผมก็จะเล่นให้ดูนะ ง่ายๆ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เราเจอกันคลิปหน้า